ซัมเมอร์นะประมาณ20องศาค่ะแต่ถ้าอยู่ในร่มก็หนาวอยู่นะบ้านคือโดดว่ายน้ำกันแล้วแต่เราใส่เสื้อแจ็คเก็ตอยู่เบบย u going to jump Not yet? you have to have food first or what no I can jump now and I can jump later oh <Just S 1> that's so cute baby so cute

Sitting down. Me while well, Never seen that. And that is nuts not... uh, It's. ทำกุญแจาหายค่ะเช็คอินโรงแรมค่ะทำกุญแจห้องหายค,คือหากุญแจเจอแ,แต่ว่าในระหว่างที่หาก,ก็คือจองโรงแรมไปแล้วเสียโรงแรมกินซื้อไม่ได้ก็เลยต้องมานอนโรงแรมค่ะก็ละหงุดหงิดขับรถนั่งรถแท็กซี่เข้ามาในเมืองไปผิดชั้นไปอีก เข้าบ้านดีๆไม่ชอบได้มาอยู่โรงแรมว้าวดูอร์คอยดูคาฮ้อง <Good. S 1> ก็ดีนะ22.5วิวจากหน้าต่างตอนสามทุ่ม so, shower Huh? Bye. <laughs>